เพื่อนๆคะวันนี้นะคะพามาชมบ้านหลังงามนะคะของน้องก๊อฟนะคะที่อยู่ที่นานะคะออกแบบได้เก๋ไก๋สวยขนาดเวลาลมมานะคะอุ้ยรับลมโกกดีดีคุณผู้ชมเป็นหน้าจั่วเนี่ยสามเหลี่ยมขึ้นไปออกแบบได้ยังไงอะใครออกแบบให้
ออกแบบเองครับผม
น้องก๊อฟ ป้าด ศิลป์อาร์ตขนาดเลย พอละขอเขาไปเมืองข้างในนี่ได้จ้า
ผม
ปาดปาดปาดพอละเมืองหน้าจั่วพอละงามคัก ใส่สังกะสีนี่แหละ สังกะสีเก่าแบบ เก่าขนาด คุณผู้ชมคะนี่ครัวนะคะ <laughs> เมืองครัวเมืองครัวคุณผู้ชม อันนี้เอาอันนี้คือตะหักแต่ไอ เพิ่นเอิ้นนี่ยังก่อ
รออยู่ครับผม
รออยู่เพนละน้อยๆอย่างนี้
ขยะ
น้อยๆน้อยๆที่ติดใส่ขยะพะนะบ้านหลังเล็กๆเนี่ยก็แบบ ทำความสะอาดดีๆเนี่ยต้องเก็บขยะอย่างเรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เตาถ่านสำหรับทำอาหาร นี่นะครัวนะคะคุณผู้ชมเมื่อกระตาสำหรับพวกเราใส่ใบดีๆ นี่หอในบักขามให้ตะขัว <laughs> โอ้ยมีอูพวกเรามองนั่งอ่ะเฮ็ดดีๆค่ะมองนี่ไอ้พวกเราเฮ็ดมาจากธรรมชาติคักเลยไอ้ก้านไอ้นั่นบอก
ครับ
ก้านอะไรนะ
การข้าวการตาลครับผม
ก้านตาล ก้านตาลพวกเราคุณผู้ชมคะอย่างเงี้ยมีประโยชน์เราไม่ทิ้งเห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงๆเลยนะคะแค่นี้ก็โหสุดยอดแล้วค่ะนี่สังกะสีเนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะคะของเก่าเห็นไหมคะ แล้วก็ดูตรงนี้ดูตรงผนัง ไม้แบบเก่าๆก็มา ตกแต่งประดับ นะคะ ก็ไปดูห้องนอนนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะมีอู่ ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากเลยนะเนี่ย
ครับ
พื้นที่เล็กๆเนี่ยดูเขียง <laughs> นี่น้องก๊อฟ โอเค เราเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวนี่ออกก่อน โอ้ยดีจังเลยป้าด จินตนาการมาคักเลย คิดได้ไงเนี่ยอันนี้ห้องรับแขกอ่ะ
ครับผมครับ
โอ้รักเอา
ของรับแขกครับ
เขาหวงเขา ชื่ออะไรนะ
ดองแดงกับดักแด้ครับ
ดอง
ดักแด้ดองแดงครับ
ดักแด้ตัวเนี้ย มา
ตัวร้ายส่วนดองแดงครับ
ตัวเนี้ยแหละ ดองแดง ขอดูหน่อยดองแดง คุณผู้ชมตรงนี้ก็เป็น เก้าอี้นะคะเป็นเก้าอี้แบบนั่ง ตรงนี้ทำอะไรคะ ตรงเนี้ย
ก็จะรับแขกครับผมครับ
ปก รับแขก
นั่งเรียน
ค่ะนี่คือห้องนอนนะคะคุณผู้ชมสุดหวานนะคะแบบว่า มุ้งสีชมพูนะคะคือจะประกาศบอกให้ว่าตอนนี้กำลังเป็นโสดนะคะ บอกว่าทำนาคนเดียวนะคะคุณผู้ชมกำลังมองหาสาวๆนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนะคะค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ น้องก๊อฟนะคะ บ้านน้องหินนะคะ ค่ะ ดูทำกับข้าวกินเองตอนนี้ยังไม่มีแม่บ้านนะคะ โอ้วันนี้จะทำอะไรกินคะ
หัวลาบครับผม
กัวลาบพระจันว่าค่ะนี่ค่ะ อยู่ข้างหนองสานะคะขุดหนองอุ้ยลึกมากเลย อุ้ยลึกมากมีปลาใช่ไหมคะ
นี่ครับ
เป็นตาจูน้ำได้หลายแท้ มันลึก
ลึกครับประมาณ5 เมตรนะครับน้ำ
5 เมตรนี่ลึกนะ แสดงว่าต้องมีปลาถ้ามันลึกขนาดนี้ ตรงนู้นแหละค่ะ ยาวไปนู่นละนาของเขานะคะคุณผู้ชม นี่คือบ้านนานะคะ ที่ซึ่งอยู่ติดนี่แหละ ติดท้ายหมู่บ้าน เนี่ยตรงนี้ก็หมู่บ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมมันคือสมัยนี้คนมาออกมาอยู่นอกบ้านเยอะค่ะ มีวัวไหมคะ
มีครับผมครับ
วัวอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
เอาวัวไว้ไหนอ๋อตรงนู้นคอกวัวคอกวัว อ๋อวัวตรงนี้นะคะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ก็เพื่อนเขามาเยี่ยมนะคะ บรรยากาศสุดๆเลยค่ะดีสุดๆเอามาดูด้านข้างของบ้านนะคะคุณผู้ชมมันเป็นหน้าจั่วที่ น้องก๊อฟนะคะทำมาอู้มีหน้าต่างด้วยคุณผู้ชม เนี่ยทำหน้าต่างเห็นไหมถึงตรง <laughs> ห้องนอนของเขานะคะ เนี่ยทำด้วยสังกะสีเก่าๆเนี่ย ไม่เขียนว่าอะไร พานุก่อน
พานุวัฒน์ครับผม
พานุวัฒน์อ๋อพานุวัฒน์ ชื่อของเขานะคะคุณผู้ชมเรามาดูด้านหลังค่ะ แค่นี้ก็มีสุขแล้วคุณผู้ชมเอาอะไรมากมาย นี่ความสุขอะไม่ได้วัดกันที่สิ่งของหรอกนะคะ ความสุขก็วัดกันที่ เนี่ย ที่ความพึงพอใจ ความสุขวัดกันที่เราพอใจและเราชอบ ขอบคุณน้องก๊อฟนะคะที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะคะบ้านหลังสวยๆเป็นไอเดียที่ เก๋ไก๋นะคะ เล็กๆนะคะแต่พอเพียงนะคะแล้วก็น้องก๊อฟก็อยู่กับ สุนัข2ตัวนะคะด้องแด้ง ดักแด้กับด้องแด้งนะคะ คอยเป็น บริการดนะคะ โอเค
ผมต้องแปลในนี่เลยแปลในมันเกี่ยวเลย
โอเคค่ะ
เนี่ยมันเกี่ยวในมันเกี่ยวเลย เนี่ยไม่ในมันเกี่ยวแต่เขา
ขอบคุณนะคะก๊อฟ
ครับผมครับ
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบาย